สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ โอเคแฟนคลับ ดอท คอม ครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องชินอุลตร้าแมนซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้ทั่วโลกไปแล้วกว่า สามสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐก่อนที่ Dex จะซื้อลิขสิทธิ์มาฉายในประเทศไทย พี่โอดีใจมากนะครับ ต้องขอขอบคุณ Dex มาณโอกาสนี้ด้วย ลักษณะของมันเนี่ยมันไม่เหมือนกับเรื่องที่เราเคยดูอย่างนี้เลย พี่โอรีวิวหนังอุลตร้าแมนไปสอง สองหรือสามเรื่องไม่รู้ก็เป็นอุลตร้าแมนในรุ่นใหม่ แต่ความจริงแล้วอุลตร้าแมนเนี่ยมีมาตั้งแต่ปียุค หกสิบ นะครับ โปสเตอร์ดูปก ดูแล้วรู้สึกเศร้า <laughs> ดูแล้วดูแล้วใครๆก็เห็นใครๆก็รู้เลยว่าเป็นหนังชีวิต คลิปนี้พี่โอจะมี spoil บ้างนะครับ แต่ว่าจะไม่เปิดเผยรายละเอียดของเนื้อหาและสิ่งที่มันเหนือความคาดหมายทั้งหลาย ถึงพี่โอจะ spoil ถึงจะฟังคลิปจบตลอดทั้งคลิปแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถไปดูและดื่มด่ำกับอรรถรส ของหนังเรื่องนี้ได้อย่างเต็มเปี่ยม แล้วพี่โอจะพูดจะ spoil เพื่อกระตุ้นความอยากดูของคนที่เหมาะสมเท่านั้น สำหรับใครที่ฟังแล้วเห็นว่าเฮ้ยเรื่องนี้คงไม่เหมาะกับตัวเองก็ไม่ต้องไปดู บอกได้เลยถ้าจะดูคลิปสั้นๆ พี่โอชอบเรื่องนี้มาก ชอบความเก่าของเรื่องนี้ ความดั้งเดิมของเรื่องนี้ ความที่เป็น original นี่คืออุลตร้าแมนตัวแรกที่ลงมาบนพื้นโลกนะครับ ไม่ใช่ใหม่ๆอย่างพวกนี้นะ คือถ้าเป็นเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ย พี่โอจะบอกกับเด็กๆเลยว่าจะไม่มีลักษณะเหมือนกับอุลตร้าแมน Galaxy Fight ไม่มีลักษณะเป็นพวก เนี่ย ชุดเครื่องทรงอลังการ มีหน้ากาก มี มี option มีอะไรเยอะแยะ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ อันนี้เพียวๆ โป๊ๆเลย ในหนังเขาก็บอกนะ ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าชุด รูปร่างที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นรูปร่างที่โป๊หรือว่ามีเสื้อผ้าใส่อยู่ อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับ เนี่ยเด็กๆที่ชอบรุ่นนี้น่าจะไม่ชอบรุ่นนี้ ในรุ่นที่พี่โอไปดูในในรอบเดียวกันเนี่ย พี่โอดูรอบแรกที่ฉายรอบปกตินะครับ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปดูก่อนอวตารอีก ใครๆเขาก็จะดูอวตารเป็นเรื่องแรก แล้วก็น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ก็จะให้พี่โอดูเรื่องนี้เรื่องแรก แต่อันนี้เราดูไปแล้วนี่ ที่จริงรีวิวได้โดยที่ไม่ต้องดูก็ได้ แต่เดี๋ยวขอดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เป็นคลิปต่อไปอันนี้ หลังจากที่ได้ดูแล้วเมื่อไฟโรงเปิดนะครับ ก็จะเห็นมีผู้สูงวัย บางคนก็บอกว่าผมขาวทั้งหัวแล้วบางคนก็หัวล้าน บางคนก็หลังโกง นี่พี่โอไม่ได้บูลลี่คนแก่นะ ก็ก็แก่จริงอะ คนในยุค หกสิบ จนถึงตอนนี้ก็น่าจะอายุเกิน หกสิบ ถ้าเป็นวัยรุ่นในสมัยนั้นนะ ก็น่าจะอายุ เจ็ดสิบ กว่าแล้ว เป็นพี่โอยังไม่เกิดนะครับ พี่โอโตมากับอุลตร้าเซเว่น ทาโร่และโซฟีแบบไม่มีปีกแต่ก็เหาะได้นะครับ ตัวที่ชอบที่สุดก็คือตัวทาโร่นั่นแหละ ซึ่งปัจจุบันนี้ทาโร่เซเว่นหรืออะไรพวกนี้ก็เป็นตัวพ่อของรุ่นปัจจุบันกันไปหมดแล้ว รุ่นนั้นก็ทิ้งช่วงห่างจากรุ่นนี้ เกิน ห้าสิบ ปีนะครับ บอกได้เลยว่าหนังดีนะครับ คนรุ่นเก่า น่าจะชอบ คนรุ่นใหม่อาจจะไม่ชอบ คนชอบหนังแอคชั่นสู้กันกับสัตว์ประหลาดนี่ น่าจะไม่ชอบ เพราะว่าหนังเรื่องนี้ออกแนวดราม่ามาก ข้อมูลจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไม่ได้จัดให้เรื่องนี้เป็นดราม่าอย่างเดียวนะครับ เป็นทั้งแอคชั่น แอดเวนเจอร์ ดราม่า แฟนตาซี ไซไฟ ความยาว หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบสอง นาที กำกับภาพยนตร์โดยชินจิ ฮิกุชิ แล้วก็เขียนบทภาพยนตร์โดยฮิเดอากิ อาโน ซึ่งคุณฮิเดอากิเนี่ยเป็นคนเดียวกับที่เขียนบทภาพยนตร์เรื่อง ชินโกจิระซึ่งใครๆก็บอกว่าไม่ใช่ใครๆก็แค่บางคนนะครับ บางคนที่เขาอาจจะไม่ได้ชอบอุลตร้าแมนไม่ได้อาจชอบหนังญี่ปุ่นสไตล์นี้ เขาบอกว่ามันไม่ดีเลยเรื่องนี้มันอืดมันเศร้ามันอะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วสมัยนั้นยังไม่มี M-Pass ไง พี่โอก็เลยไม่ได้ไปดู เพราะว่าฟังเสียงคนรอบข้างนี่แหละ แต่หลายๆคนที่เขาเป็นแฟนตัวจริงเขาดูแล้วเขาก็บอกว่าดีดีกว่านี้อีกดีกว่าโกจิล่าของฝรั่งอีกนะครับ แต่อันนี้พี่โอก็ชอบนะ ก็คือหลังจากชอบอันนี้แล้วก็เสียดายที่ไม่ได้ดูอันนี้ พี่โอต้องขอขอบคุณพี่วีด้วยนะครับ ที่บริจาคแฮนด์บินอันนี้จากเวียดนามให้พี่โอนะครับ สวยงามมาก ไว้ถ้ามีโอกาสก็จะหาดู เพราะว่าตอนนี้พี่โอชอบเรื่องนี้เข้าไปแล้ว คุณฮิเดอากิเป็นคนเขียนเรื่องนี้ แล้วก็เขียนเรื่องนี้ด้วย เรื่องนี้ชินโกจิระ เรื่องนี้ชินอุลตร้าแมน หลายๆคนก็เลยเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นภาพยนตร์ในจักรวาลเดียวกัน มันมีคำว่าชินนะครับ แต่ว่าพี่โอเชื่อว่าประชาชนพวกพวกเราทั้งหลายก็คงยังไม่ชินนะครับ ใครๆก็บอกว่า ชินจังไม่ใช่ ชินจังไม่ใช่การ์ตูน แต่เป็นความรู้สึก ชินอุลตร้าแมนไม่ใช่หนังเด็ก เป็นความไม่รู้สึก เป็นความรู้สึกไม่ชิน ชินณที่นี้หมายถึงดั้งเดิม original ต้นฉบับก็คือ อะไรก็แล้วแต่ที่ย้อนกลับไปหารากเหง้าดั้งเดิม อันนั้นภาษาญี่ปุ่นเขาก็ขยายความว่าชิน ก็คือเนี่ยอุลตร้าแมนตัวเดิมเลย ตัวเดิมตัวแรกที่ลงมาบนโลกมนุษย์ แล้วก็มันเหมือนเป็นการ reboot remake ใหม่ ซึ่งขยายความให้พวกเราได้เข้าใจโดยละเอียดถึงที่มาที่ไปเหตุผลในการมาเหตุผลในการอยู่ แล้วก็เหตุผลต่างๆ มีปรากฏในเรื่องนี้หมด ซึ่งใบปิดคำโปรยเนี่ยก็เขียนว่าเหนือจินตนาการโรแมนติกและมิตรภาพนี้ไม่เกินจากความเป็นจริงเลยนะครับ มีการบอกเหตุผลในการตั้งชื่ออุลตร้าแมนด้วยนะ ถ้าเราจะดูอุลตร้าแมนเนี่ยเราจะเข้าใจว่ามันก็จะเป็นหนังประมาณอารมณ์เด็กๆ คือ อุลตร้าแมนต่อสู้สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดเป็นตัวร้ายคิดครองโลกหรือคิดครองจักรวาล อุลตร้าแมนก็ต้องหยุดยั้งแผนการเหล่านี้ และตอนจบอาจจะฆ่าสัตว์ประหลาดตายระเบิดบึ้มหรืออาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกัน แยกทางกันไปยังไงก็แล้วแต่ แต่เรื่องนี้ ไม่ได้เน้นตรงนั้นเลย ไม่ได้เน้นอุลตร้าแมนสู้สัตว์ประหลาด อันเนี้ยพี่โอบอกไปเผื่อใครที่หวังว่ามันจะเป็นแอคชั่น pure ๆ ไม่ต้องดูก็ได้ ถ้าจะไม่ใส่ใจกับเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าอยากจะดูอารมณ์นั้น ไม่ต้องดู แต่ถ้าเป็นคนที่ <laughs> เป็นคนที่สูงวัยแล้วไม่เอาไม่ชี้ตัวเอง เป็นคนที่สูงวัยแล้วอย่างในรอบที่พี่โอไปดูเนี่ย เด็กๆก็อาจจะไม่สนุก เด็กๆก็โอ้โหหนังมันซีเรียสเหลือเกิน แต่ถ้าเป็นคอหนังจริงพี่โอเชื่อว่าเขาสามารถเปิดใจรับได้นะครับ และคนที่เคยดูอุลตร้าแมนมาตั้งแต่เล็กเนี่ย มันมีความผูกพันมากมายมหาศาล ดูเรื่องนี้ไอ้ความเหนือจินตนาการนี้มันเกินกว่า เกินมันไกลกว่าที่โอคิดไปเยอะมาก เปิดเรื่องเนี่ยเราก็อิ่มอกอิ่มใจกับภาพที่เห็นแล้ว หนังให้บรรยากาศเก่าเหมือนกับยุค หกสิบ จริงๆครับ คือบ้านเมืองที่มีลักษณะเหมือนเป็นโมเดล แล้วก็ ซี จี ที่จะ ซี จี ลำแสง เทคนิคต่างๆ เหมือนกับสมัยโบราณเป๊ะ สามารถเชื่อมต่อกันได้แบบไร้รอยต่อ ตอนแรกก็ยังงงเลยนะว่าหนังเอาซีรีส์ยุคนั้นมารวมกัน remaster ใหม่หรือเปล่า แต่พี่โอก็จำได้ว่าดาราคนเนี้ย คนเนี้ย ไม่ใช่ดาราในรุ่นนั้นแน่ๆ คนนี้คือฮิเดโตชิ ซึ่งแสดงภาพยนตร์เรื่องเมื่อวานคุณทานอะไร เป็นหนังเกย์หนังวายเกย์รักโรแมนติกที่พี่โอยังไม่ได้ทำรีวิว ก็เดี๋ยวดูเรื่องนี้แล้วก็นึกออกว่ายังไม่ได้ทำรีวิวเดี๋ยวค่อยทำนะครับ นี่ทาคุมิไซโตะก็แสดงเรื่องชินโกจิร่าด้วย หลายๆคนก็เลยเข้าใจว่านั้นมันเป็นหนังจักรวาลเดียวกัน ไม่ใช่นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะแสดงเป็นตัวละครชื่อชินจิก็ตาม ก็ก็ไม่เกี่ยวส่วนคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ มาซามิแสดงเป็นอาซามิ เป็นนางเอกของเรื่อง ซึ่งสวยมาก แล้วในเรื่องนี้มันก็มีฉากวาบวิว <laughs> วาบวิวไม่ต่างจากอุลตร้าแมน เราเห็นโปสเตอร์ standee นะครับ ที่อุลตร้าแมนยืนหันหลังเนี่ย ที่พี่โอไปไปถ่ายรูปคู่ด้วยเนี่ย แล้วก็สงสัยว่าหันหลังทำไม เพราะว่าตอนนี้ได้คำตอบแล้วในเรื่องว่าถ้าหันหน้ามามันจะรู้สึกเซ็กซี่มาก รู้สึกเหมือนโป๊นะครับส่วนเนื้อหาที่พี่โอชอบมากเพราะว่า มันเหนือกว่าเรื่องที่แค่อุลตร้าแมนสู้กับสัตว์ประหลาด แล้วยังมีเรื่องราวความผูกพันประเภทโรแมนติกกับมิตรภาพอีก เราจะรู้เลยว่าทำไมอุลตร้าแมน เนี่ยถึงได้รักโลกมนุษย์มากมาย แล้วก็ผูกพันอยู่กับมนุษย์โลกทั้งๆที่ชาวดาวแห่งแสงเขาก็อาจจะไม่พอใจอาจจะห้าม เรื่องนี้มีไม่ได้มีแค่สัตว์ประหลาดกับอุลตร้าแมนกับมนุษย์โลกนะครับ ยังมีมนุษย์ต่างดาวอีกมากมายที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แล้วประเด็นที่คนอาจจะไม่ชอบในเรื่องนี้ก็คือเป็นหนังที่เน้นเสียดสีเรื่องธรรมชาติของมนุษย์และเรื่องของการเมือง ในประเทศการเมืองระหว่างประเทศมาก พี่โอจะเข้าใจว่ามันอยู่ในจักรวาลของ สร้างนรกไคจูด้วยซ้ำเพราะว่ามีตัวละครบางตัวคือเนื้อหามันคล้ายกันไคจูก็ไคจูคล้ายกัน เนื้อหาก็คล้ายกันแล้วก็นักแสดงบางคนยังเป็นสมาชิกในรัฐบาล เป็นคนแสดงคนเดียวกันอีกนะครับซึ่งพวกนี้ก็อาจจะเป็นเพียง Easter egg แต่ไม่ได้หมายความว่าหนังทั้งสามเรื่องนี้อยู่ในจักรวาลเดียวกันอนาคตเขาอาจจะผูก เรื่องพวกนี้ให้เข้ากันหมดก็ได้นะครับ พี่โอชื่นชอบในความโรแมนติกและมิตรภาพของเรื่องนี้มาก มิตรภาพระหว่าง สมาชิกหน่วยต่อต้านไคจู เอส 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 พี เนี่ย ทุกคนมีบทบาทที่ดีหมด ส่วนเรื่องโรแมนติกเนี่ยจะเป็นเรื่องของพระเอกกับนางเอก แต่ พี่โอว่ามันยังไม่โรแมนติกเท่า อุลตร้าแมนกับพระเอกนะ บางทียังแอบคิดว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นเป็นความผูกพันที่สวยงามมาก คลิปนี้พี่โอก็จะขอ spoil แค่ความรู้สึกนะครับแต่ก็ไม่ได้เล่าเนื้อหาใดๆโดยละเอียดทุกคนสามารถไปดูได้อย่างได้รับอรรถรสเต็มเปี่ยมคะแนนที่พี่โอจะให้ถ้าเทียบกับคะแนนของ เว็บมะเขือ Rotten Tomatoes แล้วเนี่ย มีในนั้นมีนักวิจารณ์สิบสองคนมาลงคะแนนแล้วทุกคนบอกว่าชอบเท่ากับว่าเรื่องนี้ได้คะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสิบสองคนพี่โอก็ชอบเช่นกันพี่โอชอบมากกว่าไอ้พวกนี้ พี่โอให้คะแนนไป เก้าเต็มสิบ ส่วนที่หักไปหนึ่งคะแนนเนี่ยพี่โอเห็นว่ามันยังไม่ ยังไม่อิ่ม คือสามารถที่จะขยี้ขยายอะไรได้มากกว่านี้แล้วในเรื่องของภาพ ที่เขาบอกว่าภาพยนตร์เทคนิคพิเศษเหนือจินตนาการเนี่ยเราดูแล้วรู้สึกว่ามันคลุมเครือมากแต่ก็อาจจะเป็นจริงนะคือใช้เทคนิคสมัยใหม่ทำให้ภาพมันดูเหมือนสมัยเก่า แต่ข้อสงสัยของพี่โอก็คือทำไมต้องทำอย่างนั้นตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่าเอาภาพเก่าๆ เอาภาพเก่าเอาไคจูเก่าเอาการแสดงเก่าเอาซีรีส์เก่าในปีหนึ่งเก้าหกหกต้นฉบับเดิมมาใช้ในเรื่อง แต่ที่จริงแล้วเขาบอกว่าเอามาใช้เป็น storyboard เท่านั้นนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้สร้างขึ้นมาใหม่เป็นของใหม่ที่สร้างขึ้นให้เหมือนของเก่าพี่โอสงสัยตั้งแต่ว่าอ้าวแล้วทำไมถึงมีโทรศัพท์มือถือมีแล็ปท็อปมีโน้ตบุ๊ก อุปกรณ์อะไรมันดูทันสมัยก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องราวที่เขาจะให้เกิดขึ้นในเรื่องนี้มันเป็นยุคสมัยไหนแน่ถ้าเป็นยุคสมัยที่อุลตร้าแมนมาตัวแรกบนโลกมันก็น่าจะเป็นยุคหกสิบโดยแรกเริ่มแต่ ก็ไม่แน่นะครับอาจจะกินเวลาตั้งแต่หกสิบจนถึงปัจจุบัน โดยที่ในเรื่องไม่ได้ระบุเลยว่าอันนี้คือปีไหนก็ได้แต่อันนี้พี่โอเข้าใจไปเองนะครับพวกนี้ไม่ใช่ปัจจุบันของเราพวกนี้เป็นอนาคตของเราส่วนนี่ก็จะได้กินเวลาตั้งแต่อดีตของเราจนถึงปัจจุบันของเราได้เลย สรุปว่าชอบมากๆครับไปชมกันให้ได้ครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องหรือพูดจาไม่ดีมีคำพูดดูหมิ่นเกลียดชัง เหยียดหยามก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย พบกันในคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ